SMART ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ชื่อ Smart Concrete ป่ะ นะครับ part 2นะครับ ราคาปัจจุบัน 94 ตัง ราคาเส้น 200 วัน 89 ตัง เป็นเทรนขาขึ้นขาลงนะครับ ราคาปัจจุบัน 94 ตัง ราคาเส้น 200 วัน 89 ตัง ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น 200 วัน มุมมองเป็นขึ้นครับ เป็นขึ้นนะครับ แต่ถ้าหลุด 89 ตังค์มุมมองเป็นลงนะครับ ก็มีแหย่หลุดบ้างนะ แล้วก็ดีดกลับนะครับ เนี่ยแหละหุ้นย่อตรงนี้จังหวะกำลังดีนะครับ เอามาดู part 2กันยังไงบ้างนะครับ รู้แล้วนะ เริ่มเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นรอบใหม่อีกหนึ่งครั้ง ปรับเป็น time frame ใหญ่ Time Frame Month ก็เห็น SMART ตั้งแต่เข้าตลาดประมาณปีอะไรเนี่ย 2014 2015 ครับ 94 สตางค์คุณว่าถูกหรือแพง คุณว่าถูกหรือแพง ถ้าคุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ คุณทำแบบนี้ คุณดูว่าระหว่างปรับฐานเตี้ยสุดเนี่ย ปรับฐานเตี้ยสุดประมาณ 34 สตางค์นะ ดอยสุดประมาณ2บาท85 สตางค์ โอ้โคตรไกลเลยนะ ครึ่งทางประมาณบาท59 สตางค์ซึ่งแน่นอน ไอ้ใต้บาท59เนี่ยเป็นถูกหมดแหละ แต่ว่าจุดที่คุณจะเข้าเนี่ย มันถูกต้องถูกใจถูกที่สุดหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้ายังอยู่ในโซนนี้นะ คุณมองจากมุมไฟโบนะในโซนนี้ในโซนนี้ ในโซนฐานล่างเนี่ย สำหรับผมยังมองเป็นถูกมากๆอยู่ ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง SMART ผ่านบาท59โซนเนี้ย จะเป็นโซนที่แพงไปเลยแล้วจะวิ่งกันแบบรุนแรงคือเป็นโซนเก็งกำไรไปด้วยนะครับสายเก็งกำไรเขาจะเข้าช่วงนั้นจะเข้าแบบ peak เลย peak เลยแปลว่าแบบหุ้นมี story ข่าวดีแล้วตอนนั้นนะครับข่าวออกกันพึบพับแล้วนะครับ ปรับเป็น day ย่อกราฟ แต่กี้ปรับฐานเท่าไหร่นะปีเก่าๆอ่ะ34 สตางค์เนาะ ปีที่เป็นโควิดรอบแรกอะครับรอบแรกเนาะ ปรับฐาน35 สตางค์นะ ขึ้นมาต้นเทนจ๋าอยู่กรอบประมาณ นี้ ประมาณ50 ตังค์ถึง65 ตังค์ กรอบต้นเทนจ๋าของ SMART ครับ เอามาดูกรอบปัจจุบันของ SMART กันบ้าง กรอบปัจจุบันคือมันไปข้างหน้านะ ผมถามแบบนี้ก่อนว่ากรอบปัจจุบันของคุณน่ะ คุณอ่านยังไงนะครับ คุณอ่านกรอบไหน สองกรอบเนี้ย วาดไม่สวยเลยวะ เอาใหม่ เป็นกรอบ A หรือกรอบ B ครับ หยุดวิดีโอก่อนได้คิดก่อนนะครับ กรอบปัจจุบันของ SMART เป็นกรอบ A หรือกรอบ B นะครับ หยุดวิดีโอก่อนแล้วลองตอบดูว่าจะตรงใจกับผมไหมนะครับ ในแนวคิดผมนะครับ เฉลยครับ เป็นกรอบ B เป็นกรอบ B เพราะกรอบปัจจุบันมันต้องไปข้างหน้าแบบนี้ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นหลังเนี้ยมันจะเป็นอดีตไง มันจะเป็นอดีต มันจะเป็นอดีตนะครับ ดูค่าที่มันค่าแน่นอนก่อน ดูค่าแน่นอน ใช้เส้นแนวนอนครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ SMART บาท 36 สตางค์ แนวรับในกรอบปัจจุบันของ SMART 87 ตังค์ ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ ประมาณบาท 11 ตังค์ จริงๆแล้วเราแบ่งค่ากลางในเดย์เนี่ยเราก็จะดูถูกแพงเหมือนกันนะ ว่าในรอบนั้นเราเข้าได้เปรียบหรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนครับ แนวรับในกรอบปัจจุบันของหุ้นตัวนี้ใต้บาท 11 ตังค์ถึง 87 สตางค์แล้วคุณอยู่ 94 สตางค์คุณว่าคุณได้เปรียบไหม นะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ SMART คือเหนือบาท 11 ตังค์ถึงบาท 36 สตางค์ ประมาณนี้ แนวรับแรก คือโลของแท่งเทียนปัจจุบันคือ 91 ตังค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันคือ 96 ตังค์ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ ถ้าหลุด 91 ตังค์มุมมองเป็นย่อแนวรับหลังพิงฝาอยู่ 87 ตังค์ แนวต้านแรก 96 ตังค์แนวต้านถัดไป บาท 2 ตังค์ แนวต้านถัดไป บาท 8 ตังค์ แล้วจะต้องย่อบ้างนิดหนึ่งนะในช่วงบาทถึงบาท 8 ตังค์ต้องย่อบ้างนิดหนึ่งนะครับเพื่อเทสว่าไม่หลุดบาทหนึ่งไม่หลุด 96 ตังค์แล้วจะขึ้นต่อได้ง่ายกว่าลงนะครับแนวต้านค่ากลางบาท 11 ตังค์มีช่องแก็บอยู่ ตรงนี้ ตัวหุ้นตัวเนี้ยถ้าเกิดปิด gap ตรงนี้ได้เนี่ย จะขึ้นได้แรง จะขึ้นได้แรงนะครับแต่ปิด gap ได้ต้องไปบาท18 ตังค์บาท 20 ตังค์เลยนะครับ แนวต้านถัดไปจากค่ากลางบาท 11 ตังค์ บาท 18 ตังค์ แนวต้านถัดไป บาท 26 ตังค์ถ้าคุณเห็นว่าบาท 26 ตังค์กับบาท 18 ตังค์มันไกลไป แบ่งครึ่งก็ได้ บาท 22 ตังค์เอาแบ่งครึ่งไว้แบ่งครึ่งไว้แนวต้านถัดไปจากบาท 26 ตังค์ บาท 30 ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SMART อยู่ที่บาท 36 สตางค์สรุปแผนอีกหนึ่งรอบแนวรับแรก 91 ตังค์ วันนี้ไม่หลุดขึ้นต่อนะครับแนวรับหลังพิงฝาอยู่ 87 ตังค์ นะครับ แนวต้านแรก 96 ตังค์แนวต้านถัดไปเอาเลขกลมๆเนาะ1 บาท 1 บาทนะครับแนวต้านถัดไปคือบาท 8 ตังค์นะครับจากบาทถึงบาท 8 ตังค์เนี่ย ก็อาจจะมีแบบ ทะลุทะลุบ้างหรือว่าชนบาท 8 ตังค์แล้วก็อาจจะมี ย่อบ้างนะครับเพื่อจะย่อสะสมพลังไปปิดแก็บก่อนนะครับแนวต้านค่ากลางอยู่บาท 11 ตังค์ แนวต้านถัดไปเหลือ คือผมลุ้นปิดแก็บไปเลยถ้าจากค่ากลางนะครับลุ้นปิดแก็บไปเลยคือบาท 18 ตังค์นะครับถ้าปิดแก็บได้เนี่ยยังไม่ขึ้นนะปิดแก็บได้ย้ำอีกรอบหนึ่งปิดแก็บได้ต้องย่อก่อน ต้องย่อพักตัวก่อนแป๊บหนึ่งอาจจะลงมา test บาท 8 ตังค์ก็ได้ครับแล้วขึ้นต่อนะครับ test ปิด gap บาท 18 สตังค์ได้มุมมองจะย่อก่อนนะครับอาจจะลงมา test บาท 8 ตังค์แล้วค่อยขึ้นต่อนะครับ แนวต้านถัดไปจากปิด gap คือบาท 22 ตังค์บาท 26 ตังค์บาท 30 ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SMART คือบาท 36 สตางค์นะครับ หุ้นตัวนี้ลงมาลึกนะครับสวยมากสวยมากในแนวรับนะเรายังไม่มองภาพไกลเนาะ เรายังไม่มองภาพไกลครับเราดูภาพใหญ่ไปแล้วนี่นะครับแต่จากใต้บาทเนี่ยถึงบาท 36เนี่ย ก็ถือว่า หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับงั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้นะครับ แผน SMART ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ